สวัสดีค่ะ วันนี้จะลงสวนค่ะ หิมะหมดแล้วก็จะลงสวน ปลูกผักสวนครัว ต้องพรวนดินใหม่ อากาศยามเช้าก็ไม่เช้าค่ะ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ กำลังจะรดน้ำแล้วก็ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ค่ะ ทำความสะอาดสวนวันนี้ไม่ว่างค่ะ ทำสวนแล้วค่ะ จะปลูกผักสวนครัว เอาไว้กินค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากๆ กราบงามๆค่ะ ถ้าวิดีโอไหนไม่ถูกใจทุกๆคนก็ขอโทษด้วยนะคะ บางครั้งเราก็ใส่แอปใส่ ติ๊กต็อก เล่นๆไป ไม่มีอะไรค่ะ สบายสบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ